โอมชานสิ วันนี้วันที่ 29 เดือนกรกฎาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงเอาสีหมัดจากชิบบาบาในทุกย่างก้าว ให้ข่าวของลูกกับพ่อผ่านบรามา คำถามของเมอรีในวันนี้ ทำไมจึงเป็นเช่นที่ในขณะที่อยู่อย่างเป็นลูกของพ่อผู้เดียว ลูกบางคนมีสติปัญญาที่เต็มไปด้วยความรัก ในขณะที่สติปัญญาของอีกคนหนึ่งไม่มีความรัก คำตอบลูกๆผู้ที่คงอยู่อย่างติดต่ออย่างเต็มที่อยู่กับบัพดาดา ผู้ที่สติปัญญาไม่มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดๆ และผู้ที่ถ่ายทอด ชาร์ตที่แท้จริงของพวกเขาให้กับชิบบาบาผ่านบรามา เป็นคนผู้ที่มีสติปัญญาที่มีความรัก อย่างไรก็ตามถ้าลูกบึ้งตึงอยู่กับบรามาหรือครูบรามินของลูกเพราะเหตุผลใดๆและไม่ได้เขียนถึงบาบาเพราะลูกคิดว่าลูกไม่มีการติดต่ออยู่กับบรามาและลูกนั้นต้องจดจำชิบบาบาผู้เดียวเท่านั้นมันหมายความว่ามายานั้นได้จับยึด สติปัญญาของลูก คนเช่นนั้นก็คือคนผู้ที่สติปัญญาไม่มีความรัก สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกเพื่อที่จะคงอยู่อย่างมีความสุขและพึงพอใจได้ตลอดเวลาจงเอาคำแนะนำจากพ่อในทุกย่างก้าว จดจำชิบบาบาผ่านบรามาแล้วก็ยังให้ข่าวของลูกกับท่านอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆจุดที่สองอย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดๆ อย่าได้บึ้งตึงอยู่กับครูบามินของลูกหรือพ่อบรามา และขณะเดียวกันหยุดการศึกษาเล่าเรียน จงรักษาสติปัญญาของลูกให้เต็มไปด้วยความรักตลอดเวลา พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกกระจายรังสีของความสุขเข้าไปสู่โลกเช่นตัวแห่งความสุขแล้วจงมาเป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้ ขอให้ลูกนั้นกระจายรังสีแห่งความสุขเข้าไปสู่โลกเป็นตัวแห่งความสุข แล้วจงมาเป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้ ดังเช่นที่พ่อคือมหาสมุทรแห่งความรู้และเป็นมหาสมุทรแห่งความสุข ในทำนองเดียวกันลูกก็จะต้องมาเป็นตัวแห่งความสุขและเป็นตัวแห่งความรู้ อย่าได้เพียงแค่พูดถึงทุกๆคุณธรรม แต่ให้มีประสบการณ์กับมัน เมื่อลูกนั้นได้รับประสบการณ์ในการอยู่อย่างเป็นตัวของความสุข ต่อมาลูกก็จะกระจายรังสีของความสุขเข้าไปในโลก เป็นดวงญาณผู้ที่เป็นตัวแห่งความสุขได้ ดังเช่นที่รังสีของพระอาทิตย์กระจายไปทั่วทั้งโลก ในทำนองเดียวกันเมื่อรังสีความรู้ ความสุข ความปิติสุขของลูกไปถึงดวงญาณทั้งหลาย ต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นนาย พระอาทิตย์แห่งความรู้ได้ คติพจน์ในวันนี้ บรามินพร้อมด้วยชาติเกิดที่สูงส่ง ให้ประสบการณ์ของความสูงส่งผ่านคำพูด ความคิด และการกระทำของเขา บรามินพร้อมด้วยชาติเกิดที่สูงส่ง ให้ประสบการณ์ของความสูงส่ง ผ่านคำพูด ความคิด และการกระทำของเขา อัจฉะ โอมชานติ